สวัสดีค่ะ เฮ้ย แม่ลืมไมค์ สวัสดีค่ะ พบกับช่องบัวกินแหลกค่ะ วันนี้นะคะ น้องบัวนะคะก็จะมาทานยำกุ้งสดหมูยอค่ะ บอกเลยค่ะพริกเน้นๆ กุ้งเน้นๆ เลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยนะคะ ผักวันนี้นะคะก็จะมีกวางตุ้ง แล้วก็แตงกวาค่ะ น้ำวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมะพร้าวค่ะ หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลย ยำนะคะ เราต้องจัดจ้าน ใส่พริกแบบเน้นๆ เป็นเม็ดอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ โห หิวแล้วมาก แซ่บ แซ่บ สองตัวค่ะ ดับเบิลค่ะแม่ มา กุ้งสดมาก กุ้งเน้นค่ะ เด้งๆนัวๆน้ำปลาร้าแบบแซ่บราดไปให้หมดเลยค่ะแม่ทานแล้วก็ต้องกินด้วยค่ะอร่อยตัวใหญ่มากเด้งๆอ่ะ
น้ำใส่ปลาร้า
น้ำยำใส่ปลาร้าค่ะนัวมากพริกเต็มเลยค่ะเป็นเม็ดเลย
เผ็ดไหมคะ
ไม่เหลือค่ะเผ็ดมาก
ยังไม่ต้องทานละเอาขึ้นมา
ไม่เอาค่ะอร่อยของชอบค่ะอร่อยคนอยู่ชิ้นแบบโตๆค่ะอุ๊ยชิ้นใหญ่จริงๆนี่ นี่ค่ะเพื่อน นี่ สองตัว จิ้มเข้าไปค่ะ แซ่บ ละมุนมากค่ะเพื่อน หมูยอเน้นๆค่ะ กินคู่กันก็อร่อยเข้ากันค่ะ โหคน หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวชิ้นแบบ เน้นๆนะคะแม่ เต็มปาก เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆอะไรด้วยนะคะ บ๊ายบาย